พัน
เป็น
รับกระถิ่น
อยู่นะ
แสนนะฮะนะ
ของป้าจำลอง
เงินในกระเป๋าน่าจะพัน
ไม่รู้ว่ากระเป๋าหลุยพุดไผ่นะมาลืมมาลืมอยู่เรื่องนี้ล่ะ
เอาห้อยไว้เลยพระดา
เพิ่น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 เห็นยายหลายเพิ่นก็เลยลืมกระเป๋านี่ค่ะ
เนี่ย
กระเป๋าหลุยค่ะ
ห่วงถ่ายคลิปนะคะห่วง
แต่ว่าหลุยพุดออกไปถนนค่ะ
อืม อื
ไม่นานหรอกเดี๋ยวยายก็จะหลุยพุดออกไปถนนถ้าถ้าเจ้าของเจ้าของอ่า
ม
เจ้าของกระเป๋ายังมีชีวิตอยู่นะให้มาเอากระเป๋าเด้อ
ครับ มีมีค่าไถ่ถอนไหม
เออ มีค่าไถ่ถอน แต่จะอะไรนั้นก็ให้
<laughs>
ไปดูในคลิป
ให้พิจารณากันเอง
ไปดูในคลิป
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้ดูเลย
<laughs> นะตัวนี้ดูเลย
ให้อานิสรลงก่อน
<laughs>
นะจ๊ะ
ประกาศประกาศ
กระเป๋าลุยพุทธค่ะ
ของใครนะฮะ
ไม่รู้ว่ากระเป๋าแอดมินหรือกระเป๋าใครไม่ทราบค่ะ
มินลืมกระเป๋า
มาเอาเลยนะคะ อยู่ก็อยู่ต้นตะกบ
ธรรมชาติเย็นเย็น
นะ
เงินมี
บ้านป้า
ตะกบ
กี่บาท
หวัง
เนี่ยตะกบ
เงินมีกี่
อ่
ร้าน
บาท
มาที่
า
ไม่รู้นะเราไม่
นี่
ป้าหวังนะครับ
ได้เปิดดูนะคะ
มาแล้วก็ช่วยซะช่วยสั่งซื้อเสื้อผ้าให้ยายจำลองด้วยรางวัล
ครับ
เสร็จมึงบาทเนี่ย
เออ
มันจะกล้าออกอยู่บ่กระเป๋าใบนี้เงินนะเฮ้ฮะ
<laughs> ฮะ น่าจะมีอยู่นะ
น่าจะมีอยู่
น่าจะมีอยู่จ่ายค่าชุดให้ยายรองได้
โอ้โห จ่ายค่าชุดได้อยู่บ่
อ่า
มาเอาเด้อค่ารางวัลนะนี่นะ
นี่
อืม
หรือจะเอาทีพีสกินมาแลก
ได้คลิปแล้วลืมกระเป๋า
ได้คลิปแล้วลืมกระเป๋าเงินหลายเด็กน้อยมื้อเนี่ย
เออ เอาทีพีสกินมาแลกไหม
เอ้ ยตายแล้วเอ
คลิปมาแรก
<laughs>
อ
เอาทีม
เออ
ตายตายตาย
สวยรักสวยรักงามมาแลก
เออ รักสวยรักงามนะฮะเอา
อืมเอาบัดนี้ไปเรียกปะ
นั่นนะฮะ
พอดีเขามาเอา ปิดก่อนปิดก่อนเจ้า
รายการ อ่ะ
กระเป๋าใครมาเอาที่ยายลอง ถ้าไม่มาเอานี่ค่อยจะลุยปุ๊ดไปทางนั้นละเด้อ ของอีแนนเนาะ
ประกาศประกาศกระเป๋าแน่นแหละ
เห็นแต่ลูกยายดานั่งทางนั้นก็เห็นแต่แนนมันเดินมาทางนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ดู
ก็เขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ แนนกับดะไอ้นั่นแหละกับนั่นแหละสองคนนั่นแหละของใครไม่รู้แต่นั่นแหละสองคนนั่นแหละ รู้แต่ว่าสองคนนั่นแหละมา กระเป๋าใครไม่รู้แต่ว่า
แต่ไม่รู้ใคร
อยู่มันนั่งทางนี้
เออเดี๋ยว
แนนมันยืนคอยบอกแบบนี้ของแนนหรือเปล่าเจ้าบ้านแนนน่ะมันนั่งตรงนั้น โอ้ยเย็นสบายแต่เนี่ยยายเออเย็นสบายเย็นสบายชาวนาเนี่ย
แต่มันเย็บอยู่แล้ว
เขาพากันถ่ายคลิปป้าแตนอยู่สักหน่อยไปแล้ว
เอาไลฟ์สดเหรอ
อ้าวเจ้าคือบัวไทยคลิปปะเต็น หื
หึ
คือบัวไทยคลิปปะเต็นเข้าไปแล้วโน
เขาอันนั้นไง ป้าเพิ่นติดป้ายไอ้หน้าประตูออฟฟิศไง บอกว่ายูทูบเบอร์ข้างนอกห้ามเข้าไปถ่ายไง ใครสิกล้าเข้าไปถ่าย นอกจากสุมเจ้าที่เป็นคนใน
โอ้
ข้อยก็ย้านเนาะ
นี่ ดึง
ก็มีแต่ซุม
ถ้าเรารักเขาจริงนะเราอย่าสร้าง สร้างปัญหาให้เขา เออถ้าคนป่วนมาถ้าเขาไม่เดินมาตีหัวเราเราก็อยู่ซื่อๆไม่มีหรอกนะยายว่ะ
อืม
แม่นบ่
ถูกครับ
เอาเรื่องจริงนะถ้าถ้าไม่อยากให้ลุงกับป้าเดือดร้อนเขามาก็ เราก็ตะโกนบอกว่าห้ามถ่ายถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาดื้อจะถ่ายมันก็อยู่ในกล้องเขา
อืม อืม
เรามีสิทธิ์จะฟ้องเขาได้ อันนี้เรื่องจริงเพราะเราเพราะเราพูดไปแล้วว่าห้ามถ่ายเขายังดื้อดึงถ่ายนี่มันผิดอยู่ไหน
ผิดสิ
ก็ภาพก็อยู่ในกล้องเขาแล้วอ
อืมป้ายก็มี
แต่ถ้าว่าเราเดินไปอันนั้นมันจะมีปากเสียงกัน
ป้ายก็มีเขียนอยู่เทเลอร์อยู่
เออก็คนมันมันอยากถ่ายก็ให้เขาถ่ายไป ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าว่าบุกลุกเข้าไปในรอบรั้วลุงนะเอออันนั้นผิดแน่นอนอืม ก็ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ระบทเรียนราคาแพงเนาะประหวัง แม่นบ่ เราต้องดูเซฟลุงให้มากๆเราไม่ต้องไปทำอันนี้ไม่ต้องไปเอาชนะหรอกคนมันไม่อยากคนมันอยากเอาชนะเราไงประหวัง
ถูก คนไม่
เขาก็เลยทำแบบนั้นน่ะ
คนไม่นับถือแต่วิ่งมาถึงกกอกมาเห็นหยัง
อืม
มาเห็นส
ไม่นะ ไม่
มาให้มาหาสแต็กหยัง
ไม่นับถือ
ไม่นับถือแต่วิ่งมาทำไม
อืมก็ก็นี่แหละก็ยังสงสัยปัญหามันต้องถามนะ
อืม มันคือบ่ไรอยู่กลางบ้านบ่
อ่า ต้องถามว่าไม่นับถือแล้วมาทำไม
อืม
ต้องถามค่ะ เขาไม่นับถือแล้วเขามาทำไมเราคิดได้อย่างเดียวว่าเขามาก่อกวนแค่นั้น
ถูก
เราก็อยู่นิ่งๆ
อืม
น้ำเย็นรูปคือว่าล่ะ แต่เพราะความโมโหนี่แหละมันก็เลยเกิดเรื่องต่างคนต่างโมโห
นะ
เหมือนกับยายนี่แหละ
พี่เสือสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โมโหนี้ผ้าตัวตุกต่ำเด้อ
ก็เหมือนยายแหละไปตรวจสอบที่เขาว่ายายไหมเออถ้าเขาไม่ว่าก็แล้วไปถ้าเขาว่าก็จัดอันนี้มันไม่ผิด
ไปอีกแล้วครับมาเร็วครับ ครับรถด่วนขบวน
มาเร็วไปเร็ว
จะไปไหนครับ แอดไน
มีอะไรครับ
มีคลิปเด็ด
คลิปเด็ด
มีกระเป๋า เอ่อ ไม่รู้ของใคร
กระเป๋า
มาลืมไว้อยู่ตรงนี้
อืม
นี่บอก
ใช่ เราสงสัยว่าเป็นกระเป๋าแอดมิน
นี่ไง เขาได้คลิปค้างอยู่นี่จะให้เรดมินอ
แต่ว่าดูเหมือนกระเป๋าพี่นาทีนะ
จริงเหรอ
อกมาเอา
เพราะว่าเมื่อวานผมถือให้อยู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
นายนาทีไม่ได้มานี่
เป็นกระเป๋าผู้หญิง
ฮะ
เป็นกระเป๋าผู้หญิงใช่ไหม
นาทีไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เหรอ
อืม
อืม
มาดามกำลังรอให้คนมาเอาอยู่
แต่ดูเหมือนนะ
อืม
แต่เหมือนใช่ไหม
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวแอดไนไปถามพี่นาทีให้หน่อยว่าใช่
สองสาวสองสาว
ถามพี่นาทีให้
หรือเปล่า
เออไปไปถาม
เออ ถ้า ถ้าใช่นี่คือมีค่าปรับนะ
ดูเจ้าของกระเป๋า ใช่กระเป๋าใคร
กระเป๋าตัวเอง
ฮะ เดี๋ยวจะขาขาเอาค่าปรับเสียหายนะเว้ย
ใจเย็น
แม่ได้คลิปแล้วลืมห้อยกระเป๋า
ลืมกระเป๋า
เงืดไหล
ปะทิ้งเลยนะกระเป๋าแบบไม่มีคุณค่าเลย
เออ
มากินข้าวจ้ะ
เดี๋ยวนาทีไปแล้วบ่ มันอยู่เฉย แม่พี่ จะไปน้ำขาวอยู่บ่
อืมเธอเราเข้าไปสิ ไปนั่นเลย
ว่าอะไร กระเป๋าอันนั้น กระเป๋าวิว
ค่อยเว้าแล้วยายสมอนมีแต่ว่าของแน่นค่อยเว้าแน่นบไดีนางแน่นมาอยู่นี่พี่
ชื่ออะไรนะครับ
ของอันนั้นนะ ไอคนที่ยืนอยู่นั่นน่ะ
นั่นแหละของลูกแม่ดา
เอ อเออเออเออ
ค่อยเนาะ
เจ้าเห็นมันเนาะ
คิด เออค่อย มันกลับไปแล้วบ่มันไม่ได้อยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างในเขากินข้าว
เออเดี๋ยวมันก็อันนี้ เดี๋ยวมันก็มา
เออ บ้านป้าหวังนะคะ
เออเดี๋ยวเขาก็มาค่อยเว้าอยู่ของลูกแม่ดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ยายสมอนแกเถียงคำไม่ตกฟาก
<laughs> เจ๊
เพราะว่าไม่เห็นแนนอยู่ตรงนั้น
เสีย เออ ใช่
เป็นไงบ้างคะยายรอง
เปล่าไม่เป็นไรจะกลับเข้าไปในบ้าน เขาอยู่ในบ้านป้าแตนนู่นเต็มอยู่
เรื่องอะไรอ่ะ
เอาเขาก็ทำคลิปไหม
เขาไม่ได้ทำงานบอกคือทำคลิป
อ่า อืมเขาก็กินข้าวทำคลิปกัน
เขาไอ้นั่นนะ
กระเป๋ามาใหม่เหรอคะ
ไม่มี
มาใหม่เลย
ไม่ขึ้น
เอา
นี่เบอร์ป้าหวังเนาะ
จ้า
นี่เบอร์ป้าหวังในไลน์ป้า เบอร์ป้าหวังเด้อ นี่ในไลน์ถ้าใคร add ไลน์มาซื้อกับซื้อเสื้อซื้อผ้าของแก
นี่ add ไลน์เบอร์นั้น
add ไลน์มาเลย นี่ จ้ะกระโปรงนี่สวยวะ สีดำนะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ นี่ค่ะร้านป้าหวังค่ะ
ต้องไปเอามักเอิกอยู่หลังบ้านมักเอิกแดงหุ่งล้นเต็มที่อยู่เต็มอยู่
เอา เก็บมาโลดยายเอามาหลายๆเขายังมารู้
เออเออเดี๋ยวเขาจะมาเผื่อดอกมันทั้งคอยหอนคอยกะขี้คานไปเก็บ
อ่า พอพอ แม่นอยู่
ต้องย่ำมือแรงย่ำมือเสาเฮ็ดเวียกอะเก็บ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  ตอนนั้นเก็บอยู่เก็บ